สายนักเรียนฝึกหัดมันนั้นเป็นยากไหม โดยสายนักเรียนฝึกหัดหรือสายทวารานะครับผม หลายคนนั้นอาจจะเข้าใจผิดว่ามันนั้นก็มีแค่การวาร์ปไปวาร์ปมาไม่ใช่หรือไง แต่ที่จริงผมมันนั่นคือการเดินทางเข้าสู่ความเข้าใจในจักรวาลที่อันตรายและยิ่งใหญ่จนน่าทึ่ง แล้วมาดูกันนะครับผมว่ามันยากแค่ไหน เริ่มที่ระดับที่เก้านะครับผมนักเรียนฝึกหัด โดยคุณนะผมจำเป็นที่ต้องทำการถ่อมตัวและเรียนรู้อยู่เสมอ และพอก้าวเข้าไปสู่ระดับที่แปดนะครับผมมายากร และระดับที่เจ็ดนะครับผมนักโหราศาสตร์ คุณนั้นต้องทำความเข้าใจว่าเล่ห์เหลี่ยมและความรู้จากดวงดาวนั้นมีจำกัด และพอก้าวเข้าสู่ระดับที่หกนะผมอารักษ์คุณนะผมจำเป็นที่ต้องทำการเดินทางไปทั่ว เพื่อบันทึกความสามารถเหนือธรรมชาติและเรื่องราวลี้ลับ และนั่นก็ถือว่าเป็นรากฐานของสายนี้นะผมนั่นคือความรู้และการไม่หยุดการเรียนรู้นั่นเอง และพอถึงระดับที่ห้านะครับผมนักเดินทางสเกลนั้นมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก โดยวิธีการเลื่อนขั้นนะผมก็คือว่าคุณนั้นจำเป็นที่ต้องดำดิ่งสู่โลกวิญญาณทำการปักหมุดพิกัดสี่แห่งที่ห่างไกลกันแบบสุดขั้วและนี่คือการเริ่มต้นของผมขอทักษะควบคุมมิติ และพอก้าวสู่ระดับครึ่งเทพระดับที่สี่จอมคาถาลี้ลับการเลื่อนขั้นนั้นคุณต้องใช้พลังของตัวเองในการผนึกสิ่งมีชีวิตระดับครึ่งเทพที่จ้องจะฆ่าคุณ โดยพึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุด และเป้าหมายนะครับผมไม่ใช่การฆ่าแต่เป็นการกักขังนั่นเอง และความอันตรายจะยิ่งพุ่งทะยานขึ้นไปอีกนะผมพอเป็นระดับที่สามนักพเนจร คุณนั้นต้องเข้าไปในสถานการณ์สุดอันตรายที่มาจากโลกดารา และบันทึกทุกอย่างกลับมา และพอจะเลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่สองผมจอมเวทเดินหน และนี่ถือว่าเป็นจุดพีคที่สุดเลยนะครับผมพิธีกรรมก็คือคุณนั้นต้องเดินทางออกนอกโลกไปยังสถานที่เก้าแห่ง และสร้างตำนานของตัวเองทิ้งไว้ที่นั่น และพอถึงระดับที่หนึ่งนะครับผมกุญแจแห่งดวงดาว พิธีกรรมเลื่อนขั้นนั่นคือคุณนั้นต้องเดินทางไปยังดาวฤกษ์ทำการลงจอดณดาวเคราะห์ดวงนั้น และสร้างสายสัมพันธ์เชิงเวทมนต์นะครับผมให้ได้ และพอจะเลื่อนขั้นไปสู่ระดับที่ศูนย์นะครับผมทวารา คุณนะครับผมจำเป็นที่ต้องทำการหลุดจากการผนึกนะครับผมหรือการเนรเทศของเทพที่แท้จริงระดับศูนย์ได้ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวของเส้นทางสายทวารา และคุณนะครับผมคิดว่าเส้นทางสายนี้มันยากไหม